ทุกคนนี่คือทางไปหาปลาอยู่เซบัดดงพูนพี่น้อง อยู่เมืองชนบุรี ปาด บอกได้เลยว่า it's too far <laughs> ไกลแห้งพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นก็ลายพร้อมพี่น้องเอ้ย ว้างามต้นใหม่ด้วยดิ ขอใหม่ทุกคนขอใหม่บันดงบูน อยู่เมืองส้นนะพี่น้อง เฮาน่ะอยู่เมืองสองคนขี่รถมาจะนอนเมืองส้นทุกคนมาหาปลา อืมขอใหม่ Beautiful ขัว อืมขัวงามเลยทุกคน อันนี้เป็นครัวบันดงบูนทุกคนอยู่เมือง ซนปาด กันดีนะจนหัวมนกันโทน <laughs> กิดินทรายหลายหลายพี่น้องเอ้ยมันรถจะลอยไปบ่ได้ โอ้บ่มีดอกเห็ดตะลอย <laughs> จุงรถแล่น กันหาปล่อยไกลเจ้าของหลายกันรถยันรถเหี่ยนะพี่น้องก็เลยขี่ลงมาแต่นั้นเป็นดินทรายบ่เลยนี่นะโอ้สลอยเห็ดแล้ว โอ้ย เป็นแบบไหนมันเป็นแบบ
ขี้ดิน
ว้าว คนไม่รอทุกคนแบบปู๊ยอ้าฉันบอกคือหมูเถอะพี่น้อง
มันเกี่ยวเกินไปสุ
เฮ็ดอิหยังล่ะล่ะ เออก็เดี๋ยวจะเอารถขึ้นเฮือจังว่าบ่คือหมูนี่เนาะสบาย หวานแหก็ปุ้ย คือบ่ตึกเอารถตะก็ มาหอดแล้วพี่น้องไอ้พ่อหมูมันม่วนที่เนาะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
มื้อนี้มาหาปลาอยู่เซ่ทุกคนบ่แม่นเซ่ละหาน้ำเนาะอันนี้เป็นเซ่เมืองส้นบ่จ้ะไก่เมืองส้นแม่พี่น้องอยู่บ้านดงบุญไปทุกคน ฮะ I want to fry fish เป็นหาดทรายหลายเนาะ ทางผู้จอดรถทุกคน แล้วก็สิเป็นครัวนะสิไปเมืองส้นเนาะความไปนี่เป็นเมืองส้นอยู่ความมาทางพี่เป็นเมืองสองคอนทุกคน ทุกคนถ้าเอาแนวกินมาไว้อยู่นี่เด้นี่กระตาแนวกินเอามาไว้อยู่เทิงห่มพี่น้องยันมาหลักเอาไปกินอยู่เดี๋ยวรักสิพาทุกคนไปหาปลาเนาะไปงมปลาน้องๆเขามาตึกแหทุกคนมื้อนี้มาปิกนิกอยู่แคมป์แคมป์หนองแคมป์เซ่พี่น้องเซ่หน่อย ไปเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศหาปลาน้ำกันทุกคนมื้อนี้มาไกลพอสมควรเออผักกระโดนน้ำงามมื้อนี้ทุกคนกินกับก้อยปลาได้เนาะ เฮ้ยโห สีขาวคือสิบ่ฝาด สีแดงคือสิฝาดแห้งละวะ งาม เนี่ยทุกคนอันนี้สิเป็นทีมงานตึกแฮเนาะแคนดี้บอกเกาะแล้วก็บอต้นบอแอ๊ก บอยะ แม่กินแก้วเก็บปลาสลอยเก็บปลาเสาแปงมทุกคนเด้ พวกเขาอยู่ฝั่งพุ่นเฮาไปอยู่ฝั่งพี่เฮาไปบ่ได้น้ำมันเลิกพี่น้อย บ่อายพี่น้อง มื้อนี้มาหลายคนทุกคนมาปิกนิกเลยพี่น้อง ตึกแฮน่ะมันก็สิถึกยากเพราะไม้มันหลายพี่น้องแต่ว่าปลาน่ะก็หลายอยู่ส่วนหลายสิเป็นปลา ปลาหยังก็ ปลาน้อย ปิงมีอยู่ไอ้ แน่ใจ เห็นได้อยู่ตัวหนึ่ง เฮ้ยอย่างน้ำลังก็ หนักงม <laughs> นี่พี่น้องลองไปลงเลยทุกคน เลาะอยู่ตามลองเซ แคมชายหาด แคมฝั่งเลยพี่รัดเดินชายหาดไปเลยว่ามันมาเที่ยวทะเล เปล่าแอคสูงค่ะสูง ถือโทรศัพท์ ทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งเสาแปงงมปลามื้อนี้พี่น้อง เฮาขามไปผางพุ่นแล้ว
หลายหลายเดี๋ยวปลาบักลายตัว
บ่ต้นเหยียบกาบมักหอย บาดบักใหญ่หนึ่ง เฮาเหมือนใครแต่เอาสุดมาอยู่พี่น้อง
กำลังง่วงเด้
ไปเหยียบอะไรมันคือบาดคักเลย
แล่นไว
เลือดย่อยปึ๊บๆให้ตาเหยืองพี่น้อง
นอนแล้ว
หานอน <laughs> บ่ทนไปหานอน บ่ทนเป็นคนป่วยแล้ว ลัดอันสีกหมวกมัดตีนในเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันบ่มีผามีแต่หมวกเฮา ใบหมวกเฮานะมันตื่นพ้นมันบ่มีปลาเนาะ พุ่นมันสิอยู่บ่อนถ้ำตัวพุ่น เห็นนั่นเขาเจ้างมปลาเป็นตะม่วนได้อยู่เบื้องพุ่นน่ะมันมีอันกอไผ่หลายทุกคน แต่ว่าอยู่อันเบื้องทางพี่น่ะบ่อยากมี ทุกคนโตปลานี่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 แป้นี่เอามือสอดเข้าไปวางใหม่ วางเดี๋ยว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 ปลาสองตัว
มันจะขึ้นเทิงๆ
เออ
แล้วขึ้นเทิงแล้วเนี่ย
ถึงที่มันออกไหม
ตีนั่นไปแล้ว
โอ้มันออกลื่นๆ
มันลื่น
ตัวตัว
นางงมดูปะเนี่ย
อืมพี่น้องตอใหม่นะงามเลยทุกคน มันเหลือแต่หากมันเลย งามเนาะ โอ้โหจักขี้ดินเขาตาตะพืดตะพือ
คือคืออยู่
<laughs> คือคืออยู่ โอ้กวมสลางมป่า ทางหลุมอยู่เทิงพุ่นหลายน้ำมันเลิก
ตอนนี้ก็จะ
เขาไปเห็นยังนะ
บุบบุบ บ่เห็นเลย
ตัวบางใหญ่แต่มีมุมตะมุตะมิ น้ำเบิดแล้ววะเนี่ยอีหยังเข่าตาวะเนี่ย
ขีดินทราย
ที่อืมทุกคน มันถือหลายตัวอยู่เลย
กดเอา
หากสิเป็นปลาตัวบ่ใหญ่มันได้ลอยมาเอาได้ลอย ปลา ตัวหางมได้หลายๆตัว
งมก็บ่เห็น
มันบ่เห็นเนาะ
เอาหางพญาได้เนี่ย
เออคนตาบอดงม บ่โทษบ่โทษ
ตัวน้อย เล็บดำเลยพี่น้องงมปลา
เอาเลยอะไร เอาเลย
ดึงสวดถอดไปเลย มันปลาตัวน้อย เออ
อืม เบิ่งดูว่าเนี่ยโอ้ผู้เจ็บตายังจับปลาอยู่ ปลาอย่างไร ปลาหน่อย
บ่จะคือเชียงผู้ชายปะเนี่ย
มาของมาเสร็จเลย
อันนี้
โอ้ได้สอง ยื่นให้กัน
ยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่ปลายังบ่เนี่ยนะ ทุกคนเนาะก็เห็นเขาได้ปลานะพี่น้อง ครั้งทำอิฐเลยปลายังกับบ่หูนะทุกคนปลาซบแหลม ปลาดำเหนียวบ่บ่แม่น บ่แม่น
ปลาใหญ่เอาละ ยัง หลับตา
เห็นว่าตาบอดก็
แต่ปลาอยู่
เห็นว่าตาบอดกัน
ได้อยู่
ได้
ได้บ่ บ่ยะคือบ่เอาออกก่อนขี้ดินเลยตา
เอาไปได้
มันออกบ่ได้บ่
ที่ตรงฟ้าขึ้น
โอ้ไปอยู่ผม
ไปอยู่
ขี้ดินเขาตา ปลาขี้โก
ปลากันดีเลยปลาเออปลาหน่อย
มีแต่ผู้ได้ปลา
ไปไหนแอ๊กกินเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้แล้วไปแล้วปลา
ดีมันอยู่
วิว
ไปกี่บาท
ร้อยร้อย
ได้ดิ
ยังหลาย
อ้าคันนี้ได้ปลาใหญ่ ปลาอย่างนี้เบิ่งดู
ไหนไหนสามไหน
นี่มาเบิ่งดูครับปลาปลาหมู ปลายัง ปลาปลายังนะ
มางม
ปลาขี้โกใหญ่
เอาไป
มาดูปลาใหญ่ มาลงคนเพิ่นบ่เห็น เบิ่งดูหน่อยดิกดมาเบิ่งดู
พี่มันอยู่พี่
ปลาอย่างเนี้ย โอ้ปลานั่นปลาขี้โก
สองหรือตัวหนึ่ง สอง
ถือว่าตัวใหญ่แต่เอาปลามันขึ้นหลายเลยนะนี่
ปั๊บตอนงุ้มเนี่ยว่าเพิ่นเป็นว่าโพดเป็นสิบเป็นเช้า ตอนงุ้มใหม่เนี่ยบึ้นเลย
บึ้นแล้วมันก็ระเบิด
วันนี้ไม่ได้ยังไงนะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่
ได้อีกเลย ปลาหลาย เอาสเปรย์ไปจ้ะบัดนี้
มันก็บ่ถึงจับ
ก็มันสิได้ผู้หนึ่งก็เสียสละเขาไปในอันแฮได้จักโตบนอันนี้โอ้ไปเลยดิ
ไปแล้ว
เออ
ทุกคน
เข้าไปเลย แฮลูกแฮบ่ได้เพิ่งบ่
เออบอก
ได้อีกแล้ว อันนี้นี่
โอ้ได้อีกแล้ว
นี่นี่ นี่นะ
ดีได้อีกแล้วป้า
เข้า เอาอันนี้
อันนี้นี่นี่นี่
บ่ยากแล้วบ่เห็นหงแล้วไปงมมาซะแป
อุ้ยเออไปทานละร้อยแล้ว
เชียวเอกเลย
เฮ้ยเอาก็ได้
ใช้ทางสแปรเบิ่งดู
ตัวน้อย
เบิ่งปลาสแปรตัวแรกแหกมานทุกคน
เออ นะบ่แม่นตัวน้อยปลาใหญ่กว่านี้ตะกี้
บอกแล้วได้ครั้งแรกแหกมานของของคลิปนี้ <laughs> นี่ทุกคน
บ่แม่นตัวนี้
มีแต่ปลาขี้โก้เนาะ
เอาขี้เกียจ
อ่าสลอยนะจับปลาสองมือ
เอาเห็นใหญ่กว่านี้ หลายนะหลายนะมันได้นะ
เอาสองมือ
มันอยู่เป็นกลุ่มปลาขี้โก้เบิดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่จ้ะ
เนาะ
ใช่
ก็ได้งานแล้ว
ไปที่ได้ตัวใหญ่กว่ากันจะดู
ใช่บ้าง
นี่กันดีกันได้กันดีเออ
ใช่ค่ะ
มือคือบ่ได้
นี่ปลาคอ้
โอ
ไปไปเลยปลาคอ
ปลาข้อ
เออจะมา เออกันดีแต่ปลาเนี่ยระวังจะเยอะกันชุง
ไปแล้ว โบไปดมของพ่อมัน
อ่าทางไหนก็ได้อีกแล้ว
แต่
โอ้ยมันบ่โฟกัสกล่อง
เบิ่งอยู่ในอันน่ะ
เป็นอะไรมันข่าวร้ายบ่
ในตีนมันตีนมันนั่นเราแล้วหน่อยบางทีมันหย่นออก
ทำดินใหม่เอา
มันอยู่ในตัวตีนมัน
เออลำดีดติ้วใช่
เออดีที่
เลือร้อยก็ได้
หักบ่ได้ขี้งะกา
นี่เดี๋ยวมีอยู่ไปทักอะไรนี่
ปลาขี้โก
บ่เห็นเราบ่
ปลาขี้โก้นี่สิกลางลาย
หลังคานี่ใจแล้ว
ได้แล้ว
จักหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันอยู่เป็นกลุ่ม
มันอยู่ในตีนแฮบ่
มันอยู่ในขอบแฮ
ดินทราย
เออมันอยู่ในขอบแหอยากงมเด้
เอออยู่ในขอบแฮ
งมนั่นแหละบ่
งมแค่คุกแฮกัน
อ่ะออกเลย
เฮายังเฮาได้ปลาตัวหนึ่งอะทุกคนแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเฮางมเอา เฮาได้ตัวหนึ่งอย่าได้
มีคนตาบอดงมแห
คนตาบอดงมเอง คือบ่อันอันนั้นเบิ่งซะบ่เนี่ยเอาเบิ่งดู
เราบ่มื่นตาถ้าเอาออกเลย
มื่นตาให้เอาออกให้ดู
ไปหน่อย
คันชัดครับ
บอกขอดบอกผู้เกิดก่อน
ใน
มันกัด ยัง
ถึกแฮปลาขี้โกะ อือ คุ้มค่าทุกคนเลย
หวน
ผู้ถ่ายนะม่วนอยู่ผู้งมแฮงม่วน เดี๋ยวสิเบิ่งปลาใส่ลอย แล้วขอเบิ่งปลาเนี่ย ของขึ้นหนักแท้ ป้าบ่อนนี้ได้บักหลายทุกคนอุ้ยได้หลายกว่าเก่าป้าได้หลายกว่าเก่าทุกคน เออปลาเขาได้บักหลายนี่ บ่กล้าจับยำถึกเงียงปลา ได้หลายแต่เข้ามาปีกายนะบ่ได้ได้ปลาเลย
มันอยู่ในแฮ
มาปีนี้ได้ปลาหลาย น้องสลอยก็ได้บักหลายง่ายได้ปลาแล้ว
โอ้ยพี่จ๋า
ถ้าถ้าตีนกูตึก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 
ตึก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 ว่ามันเสียงตู้
จังหวะสามสะ
ไปเรื่อยๆสุเพิ่นงมปลานะ
จู้ ดึงรามลูกแฮอยู่น้ำลูกแฮน่ะ
เอาเลยหิวข้าว
อยู่น้ำลูกแฮ
ได้แล้ว
งมงมได้ไปให้ลูกแฮไป
แซ่บ
นั่นเลยลูกแฮ
จิบ่ได้ไปฮักพดใหม่นอนนำบ่ต้นแล้วบ่
ตีนกู
ใช่อุ้ยฝุ่น
ได้แต่ตัวหน่อยว่าอายคน
อะไร
หันมาตัวไง
ตอนงอมตอนลงตัวใหญ่เลยนะ
นั่นแหละ ตัวใหญ่
ตอนลง
เลยปล่อยไป
เอาไปบ่ได้อยู่
ได้บ่
ได้มาอีก
โอ้ยชิกา
แถว
นี่
อ่าบ่แต่แปรปะ
ตัวใหญ่ชี้ตา
อะไรใหญ่กว่านี้ปกติ
ปลาเดียวแต่มันเราอันมันคัดอันนี้
นะหันนะ
เราก็ชิกรรม
เอาขึ้นนะครับ
เออ
กินกินเนี่ยตอนพระก็ไผ่
ลายได้ลอย เด่นแดงตัวไหนเลย
งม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 
จากร้อนเกิดก็
ไปแล้วโอ้ยกำลังเปิดกล่องนี่มันนี่เอามือสอง อันหลด มันดันกันเทิงป่านะ
มัน
เห็นอยู่
นี่
เห็นบ่
ทันบ่ทันทันเลย โอ้นี่
ได้บ่
โอ้
อ่าออกเลยนะ
ไปแล้ว
ถามเลิกไปเลยป๋า
นี่บ่
มันดูดิ
เลิกทุกคนงมปลาเนี่ยบ่
มันอยากเราไปขาดเลย นี่ที่ชื่อเด็ก
หัวควันพอบ่กอดนี่ชวน
โมเมนต์ได้ยินเสียงเสียง
เราเฮ็ดคือ
ไม่เห็นไหมเห็นสลันหน่อยหาต้นใหม่
ได้อยู่เลยเบิดแล้ว
ไม่โอ้น่ะไปเลยนะพี่น่ะ
เด็ดดีดเด็ดเด็ดเด็ดอยู่เทิงนะ
นั่นน่ะ
โอ้ได้บ่ ดิดดิดดิด มันอยู่ในหันเลย
นี่นี่ สองตัวคุณ
ใช่
ทำเอิก
อ้าวได้เสย
ไปเลย
สองตัว
บ่น่าจะซ้ำประมาณนี้
งมปลามือเปล่า
อืมไปเลยดิไปเลย
โอ้ ดินตระตระตระ
ไปเลยอืม
ตัวใหม่ถ้ารวมแม่ก็คือว่าหมูเขาลงกับที่ปลาตัวใหญ่กว่า
ปลาดีดตกต้องใช้ดีได้เสยเออ อันนี้บริถือแหทุกคนงมอันนี้เหลือใหม่
เดี๋ยวไปส่งเสียงเฮียบ่
ปลาหน่อย
ไปเลย
เออ กำน้ำ
เพิ่นผู้ได้ปลาไปกำเอาน้ำ
ไปกำมันมา
แดดแดดพากันเสียน้ำใครแต่มันบ่น้ำ
ที่บอกใช่ไหมคะ
แต่บรรยากาศ ข้างหลังนี่มันอยากต่ำสุดกันน้ำ ใครเกาะ
ปากกา
ว้าปะกอได้ปะกับปะกับ
มั่วอยากอยู่ส่วนหลายนะลงไปสู่มันบ่
อืม
เออปลาตัวใหญ่เต็มเลย เขาเมื่อเห็ดน้ำกินน้ำพ่อวกรเขาเมื่อบ่ต้นเขาเมื่อพี่น้องมีคนป่วยสองคน <laughs> แม่กินแก้วเพิ่นมาดังไฟก่อนเรือแต่ชุบเฮา โอ้นบ่อนเฮาจอดรถอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆโอ้สลอยตกน้ำเลิก ท่วมหัว
เอาใหม่เออจบอันนี้ว่าเอาอย่างมันหนัก
เออ สรุปลง
เออ ป้าเลิกอันเนี้ย
บ่มันเลิกแห้ง
แบบทรงหัวหักเลยอันนี้นะร้อยเอาไว้สินี่
แล้วเอาเออย่างบ่ได้มันเลิกแห้ง
อืม นี่บอก
ตางเหรียญน้ำตางงมปลาตางหาปลาได้เบิดทุกอย่างเลย
เลิกอันนี้นะที่ละฐานนะ
เดินโดนมาเทื่อหนึ่งทุกคนได้ปลากาใหญ่
ลงขึ้นเลย
ใหญ่ลีล้อนี่ ชีวิตอยู่ว่าแกงกันมานี่ อืมทุกคน
พอเขาไผ่เก่าเลย ตอนขึ้นตัวเองไปวัดนี้กับปากกาไปกับทางกัน
เอา ไขกระเป๋า
บอกไป
ไขกระเป๋าไขของโอ้ยเบากับมาถึง เบิ่งเด้อสิเบิ่งปลาสลอยระหว่างทางเมื่อทุกคนเอาแหละปลาคือบนโลกมันกลางปีก เบิ่งบ่ได้ซ้ำโอ้ปลาได้บักหลายนี่ไปอัดไว้เด้อ ปลาได้ประมาณครึ่งของพี่น้อง ได้หลายเติบแต่หลายคนหา แล้วก็หลายคนกินพร้อม โอ้เลิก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 
ปากกา
เอาร้อยไอ้ก้อได้อีกแล้ว
เนาะ ไปตะการ ขึ้นมาแต่น้ำเนี่ยที่จะว่ามันคือเนี่ยเต็มท้องฟ้า
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เมื่อยเมื่อยจนสั่นหิวเขาว สลี เมื่อยเมื่อยกินข้าว
ระวังตกลงหันน้องห้วย บ่ได้ลงไปเก็บเอาเด้อ
สูงสูงกับเจ้าไงบ่อยกินน้ำจับ
ตกลงหันบ่ได้ลงไปเก็บเอาได้
ชีว่าไงห้องไงเรื่องขึ้นผู้ ขึ้นผู้ขึ้นผา
โอ้ย
อย่าคืออยู่ในทะเลทรายเลย
ไปจนดัง อ่าใครยังดูอยู่เลย
น้องขึ้นมาหอดโคกทุกคนเดี๋ยวสิดังไฟก่อน หิวเขาว ดังง่ายขนาดไฟก็ได้ มันแห้งเลย
พุ่นขึ้นขึ้นทางขวาพุ่น ขึ้นทางหนทางพุ่น
เฮ้ยต่อไปมีไฟ
หักหักงามไหมหน่อยใช่ เออ
บอกว่าไปเอาแน่ไปเอาบ่ไปเอาบ่กับบ่ปากเลย ติดแล้วบัดนี้พี่น้อง ทุกคน เอาสิแกงปลาพี่น้องซึกว่าปลามันหลายกว่าหมออย่างใดก็บ่ฮู้เนาะ
หมอน้อย
เฮ็ดตามความหิวทุกคนเดี๋ยวใส่น้ำกัน
ปิ้งปลา
ใส่อีกนำนะ
ตอนหิว ถามโหหมอเขาแล้วสิเหียนี่ แกงใส่หมกม่วงอะพี่น้องบ่มีสม ไปเอามีดก่อน ป้าจุบเพชรบ่นี่ <laughs> บบเลยมัน
บ่มีเด็กน้อย
ใส่มะม่วงพี่น้อง อันนี้สม แกงปลาใส่มะม่วง สมซะเนาะ
พอละ เดี๋ยวมันสิ
เอาหมอออกทุกคนเอาไป
เบิ่งเอาเสือผ่านให้
กำลังจะสุกพี่น้องแกงปลาเฮาทุกคน
เอามันอะผ่าน
จักจีมักสลีว่าจักแกงปอกแกงปลาพี่น้องเอ้ยหิวข้าว
เดินน้ำเราเข้าไปใกล้
หมดแล้ว แกงปลาใส่มะม่วงต้องตักมะม่วงหอมผสมซ้ำ
ตากาใหม่แล้ว
ปิ้งปลาทุกคน
กบยาง
ไปเลย
พักเข้าไป
ได้ได้กัน
เอามากิน
ง่าย
สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิปรุงกันแกงปลาเฮา ทุกคน
ลูกไปใส่
แกงปลา
ปลานะ
ไปกินข้าวกินอยู่ไสแล้วเขาจะกินไสล่ะ
ชุกเลยค่ะแต่ว่าดอกมันขาดมันร่วง
เออ
กินอะไรเลย
กินผิด ตกใจเลยความสูงความชัน
โอ้บ่ธรรมดามาได้ด้วยนี่
กินใส่หม้อบ่
เพลินอันหนึ่งอะท่วมมันได้นี่
กินใส่หม้อหรือบ่
ไม่ใช่หมอ
กินสวยมีอยู่กินคาร่ำปัจจุบัน
เออเขามีแบบถ้วยเนาะ
เออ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 
พ่อนะกินสมอตลอดน้ำหนัก
ใส่หม้อแล้ว
แซ่บได้สมอง
เบิ่งดูพี่น้องแกงปลา
ผู้หญิงกิน บ่ได้ผู้ชายกินดี
แกงปลาเซ่นี่แซ่บๆเลย
กินใส่ถ้วยแล้วตักใส่หม้อเนาะ
มันมัน กินใส่ถ้วยแล้วตักใส่หม้อบ่
ตาอะไรมันออก บ่ทันแล้วโอ้ย
กินใส่หม้อก็ได้กินใส่ถ้วยก็ดี บ่สิตักก่อน ปลากดใหญ่บ่ก็ได้นี่ สลอยก็มันตายเด็กน้ำ ตายเด็กน้ำยังเขาเอิ้นว่าหยังก็น้ำท่วมหัว
ห่วง
แกงปลาใส่หมกม่วง
แต่ว่าที่ใคร
พอแล้วก็ตัวตัวนี้ใส่หม้อตัวนี้ใส่ถ้วย
ถ้วยยังมีอยู่ได้น่ะ
ตรงนี้บ่
แม่น
ตัวนี้หน่อย
อืม
ไปที่ทานมา
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ปลานางไปแซ่บกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อทุกคนกินข้าว
บ่วงหลายกะแน่
พักยังคือมันนักแต่กระดอกกระเดี่ยได้เว้ย
เอามาแต่ว่า
พักหอย
พักพักหอย
มาหอยอยู่ดุม
มาแม่ลอย
ยันนี่พี่แห่เด้อบ่วงเด้อยันนี่พี่แห่เด้อ
กินเด้อร้อย
เนบหูเด้อเนบหูเด้อ
โฟงเด้อ
ปลาหิวข้าวจนบ่อยากปาก
ใส่แก้วนะ
หมุนเขาได้เว้ยตัวเอง ครับเอ้ยมาด้วยเหรอ
แต่ก็เหม็นควันไฟนะในหนึ่งแกงปลา
ตู้กินเช้าหน่อยสิตู้กิน
เออ
โอ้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 บาดนี่ครับตัว
ต้องลงเหรอครับกลาง
เหยียบเขียงแล้วนี่นะ
ที่นั่งออกคนกินกินปลาบกคือหมูนะประหลาด ครับไปอีก
เออตลาด
จะนั่งมองจะนั่งจะหน่อย
ให้มาลองเด้อ สั่งให้เมียยับออก มาเด้อพี่น้อง
ช่างยับออกตัวเลยวะ บอกว่ายับไปอีก
อย่าลงตักหมกม่วงได้บ่อยากมีหมกม่วงเนาะ
ยับไป ตักมานะครับบริมีนะตัก
เขาดีเนี่ยพี่แห่ไปอีกแล้ว
บ่วงหมายถึงเอามา
เอามาครับเดี๋ยวจะชอบ
เริ่มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งเจ้าน้องเนี้ยมีชิ้นใช่ทูค้าก่อนนี่
เออกระสอบอยู่หลุมไปเอาเลย
อืม มันปรากฏครับ
แกงปลากดเซ่พี่น้อง
แต่ก็แหละแต่นั่นเด้
แพ้เขาหน่อยพัดเอาตัวง่าย
ครับ
เพื่อจะได้ตัวหนึ่ง
คือบุแค่เอาแต่ไม่ปิ้ง
ปลาก็มันเนาะ จะปิ้งของมัน เขาเท่แซ่บเลยเนาะ แซ่บ
กินแบบคือตายหิวเลยหิวเขาแฮง
โอ้บ่ได้คือหิวตั้งหิวเลยนะ
แซ่บกว่าปลาน้อง
พี่น้องกินข้าวแล้วแบบมาเห็นต้นมักเดือของหมักเสาหลัดบางเนี้ยเสาแปรก็ขึ้นแล้วบ่ปฏิเสธเอื้อยอยากหยังขึ้นเอาเบิด
บ่แล้ว
แต่ว่าก่อนจะขึ้นนี่ก็ย่องแท้ย่องว่าพี่น้องเอ้ยทั้งไหพรทั้งย่องว่าแม่นเสาหลัดเป็นหมอพรแหละ
เด้อ
เขาบอกก่อนนะพากันไปหาตึกแฮซุมเฮานะพากันมาเอามักเดือ อย่าบอกว่าต้นเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นเจ็บตีน ตีนเพิ่นบาด
เป็นบาทแห้ง
บาดแห้งบาดแบบสาหัสเลยโอ้ยถิ่มผาดลงเลย
เป็นบาททอง
มันมันมีหมดส่ง
เออมันมีหมดโซม เบิ่งดูต้นเออเบิ่งดูเอาไว้มักเดือปองเนาะเออมักเดือกินได้ ป้ามักเดือนี่แหละแปะแสบนะแปะ เอาหลายๆโลด
เอาละลายมาเตงนะคะครบคน
หมดงานหมดแดงบ่คันหมดแดงแล้วลงมาได้จ้ะ
แต่มันมีหมดสมเออเออเออนั่นนะว่าแล้ว นี่หนาห้างมันเทิงบ่เทิงเทิงหัวนะ
อืม อ่ะพอละ
แล้วลงมาแล้ว จะนำหมดครบตรงหัว หลับซื่ออยู่
บ่แม่นมักเดือป่องติเนาะ
ลองยาวกินเบิ่งอยู่ ยาวกินเบิ่ง
บ่แม่น กินได้
ลงมาลงมาหมดครบนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวสิหลับซื่อให้เบิ่งอยู่
ก็เกือบพี่เป้งนะ
จักเกิด
ก็เกือบพนา
แกนตรงเตง
กิน
ใจกับใจคนป่วยเรา
ให้ขี้กันแท้เลย
โอ้ยลองทนหนึ่งเถอะ โอ้ยแก่ก็แก่
เนี่ย นี่ทุกคน
มาสินะ
แก่เสือหอย เป็นอะไร
นี่นะปอก
คันคัน ก้อยเจียวกินมาแซ่บอยู่ดอก
ครับ ทุกคนเรากินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องปอดรัดเมื่อยแฮง นอนในสุดกันน้ำเลยนี่ <laughs> นอนในอาหารทรายพ่อแม่มาอาบแดด <laughs> โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวถาบอกก็กับอ่าบอกแอกกับบักอ้ายกับแม่กินแก้วไปหาตึกแหงทุกคนทุกห้องเนาะ บ่ไหวแล้วพี่น้องเมื่อย <laughs> นางตามสายหาดเป็นยังถือว่าเมื่อยแฮงทุกคนค่ำแล้วทุกคนตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้องตั้งแต่กินข้าวแล้วถาน้องๆไปตึกแฮยังบ่ทันได้มาเด้อทุกคนเบิ่ง นี่ทางพี่ยังมาแต่ตึกแฮทุกคน นอนถานั่งถายืนถาจังมาปีพี่น้องเลยเข้าไปนี่ประมาณจากสมงนะไปสามสี่ห้า ห้าชั่วโมง
ไปจำเสีย
ห้าชั่วโมง มันเมื่อยแห้งเลยพี่น้องเราบ่ดื้อ ละลายเยอะ อืม ไปสามคนสี่คน อยู่ หา
ไปเนาะ
อืมว่าบ่ก่อนยังหวานอยู่
ไปหาอยู่หา
นี่ทุกคน หาเบิ่งปลาเขา
เต็มของ
ได้หลายดิเกือบเต็มของ ยามมื้อแลงมันถือกว่ายามมื้อเช้าเนาะกับยามมื้อเที่ยง หรือว่าจั่งใดปลามันหลายบ่เราบ่รู้คือกันเนาะทุกคน
เฮาแบบ
เป็นหยังเรากินอิ่มแล้วพี่น้องโอเคเราสิเดินทางกลับกันนะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆบ๊ายบาย See you tomorrow เนาะต่อไปกินหมดหมด
บ๊ายบาย
ทำค่ะ
โอ้ทางเมื่อทุกคน งามต้นไม้บ่อนนี้ ฝุ่นมันอยากหลายต้นไม้น่ะงาม ไป อ่าทุกคนตะเวนน่ะงามเลยพี่น้องค่ะเมื่อ ตะเวนกำลังสิตกดิน ตะเวนกำลังสิตกดินทุกคนค่ะเมื่องามงามบรรยากาศทุ่งนายามนี้ บ้านเขาเจ้าจะคือยามนานี่พี่น้องเสียงเขียดฮ้องยั่วๆก็เดี๋ยวเสียงรถใหญ่มาสลัดก็ร้อนแล้วเขาเมื่อเบิดละทุกคน ออกมาจากวงออกมาจากวงขี้ฝุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย มาเห็นตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องงามงาม
นกบิน
อืมนกเจ้าบินยั่วๆหากบ่เห็นมันมืดแล้ว